วาตารุ เอ็นโด กองกลางมากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่นยอมรับว่าตนเองไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องน้อยลง ทั้งกับสโมสรลิเวอร์พูลและในนามทีมชาติญี่ปุ่น ดาวเตะวัย 32 ปี เพิ่งได้กลับมาเป็นตัวจริงให้กับทัพซามูไรบลู ในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มโบลิเวีย 3-0 หลังจากที่เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับไคซู ซาโนะ มิดฟิลด์จากไมนซ์ 04 นอกจากโอกาสในทีมชาติที่ลดลงแล้ว สถานการณ์กับลิเวอร์พูลก็ไม่แตกต่างกันนัก โดยเขาระบุว่าได้รับโอกาสลงสนามให้กับหงส์แดงเพียง 55 นาทีเท่านั้น ทั้งที่สโมสรมีโปรแกรมลงเล่นมากกว่าถึง 3 เท่า เอนโดยอมรับถึงความไม่พอใจในสถานการณ์นี้ แต่ก็แสดงความเป็นมืออาชีพ ผมไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนัก แต่ทุกครั้งผมลงเล่นด้วยความรู้สึกว่าต้องทำผลงานให้อยู่ในระดับสูงให้ได้ ผมเข้าใจระบบการบริหารของทีม และคิดถึงวิธีรับมือในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาลั่นวาจาว่าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจและตำแหน่งกลับมา ดังนั้นสิ่งแรกผมจะต้องกลับไปยังสโมสรของผม และทำผลงานให้ดีที่สุด จากนั้นผมจะพบกับพวกคุณอีกครั้งในเดือนมีนาคม พร้อมกับใบหน้าที่สดชื่น